สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ ร้านไทยนิยมครามสวยค่ะ แม่สวยสกลนครนะคะ วันนี้นะคะ น้องเผือกจะมาจัดโปรนะคะ มาแบ่งปันนะคะ ผ้าซิ่นตีนแดงค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ อากาศก็ เหมือนฝนจะตกนะคะเมื่อกี้นี่เหมือนฝนจะตกเลย วันนี้น้องเผือกจะมาแบ่งปันนะคะ แบ่งปันผ้าซิ่นค่ะ ผ้าซิ่นสี่ตะกอค่ะ สี่ตะกอลายลูกแก้วนะคะ สวยสวยค่ะ อยากจะให้ได้ไว้นะคะ ผ้าซิ่นนะคะ ผ้าถุงตีนแดงนะคะ ผ้าซิ่นตีนแดง ก็ได้นะคะ เป็นผ้า สี่ตะกอลายลูกแก้วค่ะ สวยสวยค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ ตีนแดงเชิงแดงอย่างนี้นะคะ มีไม่เยอะนะคะ มีไม่เยอะ มีเท่าที่มีนะคะ มีไม่กี่ผืนนะคะ ราคาหน้าร้านเราขายอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะ วันนี้น้องเผือกจะมาแบ่งปันนะคะ จัดโปรโมชั่นให้นะคะ ผืนละ 800 บาทค่ะ ผืนละ 800 บาทค่ะ สวยสวยค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ ผืนที่หนึ่งนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้นะคะ หน้ากว้างมากนะคะ 2 เมตรกว่าอยู่แล้วนะคะ เป็นของชาวบ้านนะคะ ผืนที่หนึ่งนะคะ ชอบผืนนี้ลายนี้แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้เลยนะคะ 081 ค่ะ 380 4338 จ้า ผ้าซิ่นตีนแดงนะคะ สี่ตะกอลายลูกแก้วจ้ะ สี่ตะกอลายลูกแก้วนะคะ สวยสวยค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ ชอบผืนไหนลายไหนก็แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้นะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ตลาดค่อนข้างเงียบเงียบค่ะ เพราะว่าฝนก็จะตกค่ะ คิดถึง FC นะคะ อีกผืนนะคะ นี่ลายดอกเกตมณีค่ะ ผ้าซิ่นตีนแดงนะคะ ลายดอกเกตมณีนะคะ เป็นครามนะคะ แกะอกสีชมพูค่ะ สวยสวยค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ แกะอกนะคะ แกะอกเป็นสีชมพูข้างในค่ะ ลายดอกเกตมณีค่ะ สวยงามมากเลย อยากให้ได้ไว้นะคะ ผ้าซิ่นตีนแดงค่ะ ผ้าซิ่นตีนแดงนะคะ ผ้าสีตะกอค่ะ สีตะกอลายลูกแก้วค่ะ สวยงามมากเลย อยากให้แม่ๆได้ไว้นะคะ สีตะกอลายลูกแก้วผ้าซิ่นตีนแดงค่ะ สวยสวยงามมากเลยจ้ะ สวยงามมากนะคะ ลายดอกเกตมณีค่ะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้นะคะ 081 ค่ะ 380 4338 จ้า ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้นะคะ รับรองว่าคุ้มค่ะ 2 เมตรกว่าค่ะ เป็นผ้าชาวบ้านนะคะ ผ้าชาวบ้าน เนื้อนี่แน่นมากเลยค่ะ ของจริงสวยมากนะคะ ลายดอกเกตมณีจ้ะสวยสวย ดอกเกตมณีนะคะ สวยงามมากเลย สวยๆนะคะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้จ้ะ 081 ค่ะ 3804338 จ้า ลายดอกเกตมณีนะคะ สวยๆค่ะ ต่อนะคะ พื้นที่3ค่ะ พื้นที่3เช่นเดียวกันค่ะ ลายดอกเกตมณีนะคะ ดอกเกตมณีสวยงามมากค่ะ แกะอกเป็นสีชมพูนะคะ แกะอกเป็นสีชมพูค่ะ สวยงามมากมากค่ะ อยากให้ได้ไว้นะคะ ตีนแดง ตีนแดง ตีนแดงเครือยำค่ะ สวยงามมากเลย ตีนแดงเครือยำนะคะ สวยงามมากเลย อยากให้ได้ไว้ค่ะ ชอบผืนไหนลายไหนก็แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้นะคะ 081 ค่ะ 3804338 จ้า อยากให้ได้ไว้นะคะ อยากให้ได้ไว้ เป็นผ้าซิ่นตีนแดงนี่หายากนะคะ ไม่ค่อยมีค่ะ หายากมากเลย ผ้าซิ่นตีนแดงงานสีตะกอลายลูกแก้วนะคะ แต่ค่อนข้างหายากนิดนึงนะคะ เราจะมีมาจัดโปรโมชั่น มีไม่มากค่ะ ผืนละ 800 บาทค่ะ จากราคาหน้าร้านนะคะ 1,200 บาทจ้ะ ลดเลยค่ะ จัดโปรโมชั่นเหลือ 800 บาทค่ะ ชอบผืนไหนลายไหนก็แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้ค่ะ 081 ค่ะ 3804338 จ้า ต่อนะคะ ต่อ ผืนนี้นะคะ สวยมากค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ ลายใบโพค่ะ ลายหมีโบราณลายใบโพนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ อยากให้ได้ไว้นะคะ ผ้าซิ่นตีนแดงค่ะ งานสีตะกอลายลูกแก้วนะคะ สีตะกอลายลูกแก้วค่ะ เป็นหมี่โบราณหมี่ใหญ่นะคะ สวยงามมากเลย สวยงามมากค่ะ 800 บาทค่ะ เกินคุ้มค่ะ รับประกันได้เลยว่าเกินคุ้มมาก งานสีตะกอลายลูกแก้ว สวยงามมากเลยจ้ะ สวยสวยค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ สวยมาก ตัดอะไรก็สวยค่ะ ดูเด่นเป็นสง่าเลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ดูสิคะ สวยงามมาก ผ้าซิ่นตีนแดง งานสีตะกอลายลูกแก้วนะคะ ผืนละ 800 บาทค่ะ งานสีตะกอลายลูกแก้วนะคะ จากราคาป้ายนะคะ 1,200 บาทค่ะ วันนี้น้องเผือกนะคะ มาจัดโปรโมชั่นค่ะ แบ่งปันให้ลูกค้าเลยนะคะ แบ่งปันให้คุณแม่ๆเลยนะคะ เอาไว้ใช้นะคะ ผืนละ 800 บาทค่ะ จากราคาป้ายนะคะ 1,200 บาทจ้า ลายหมี่ใหญ่หมี่โบราณนะคะ สวยงามมากค่ะ มี2ผืนนะคะ มี2ผืนค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ800บาทค่ะ อยากให้ได้ไว้นะคะอันนี้มี2ผืนค่ะ สี่ตะกอลายลูกแก้วค่ะ สวยงามมากเลยของจริงนี่ขอบอกว่าสวยมากค่ะ ลายนี้มี2ผืนนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้ค่ะ 081 ค่ะ 3804338 จ้า ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้นะคะ ผืนนี้ลายนี้นะคะมี2ผืนค่ะ ชิ้นนี้มี2ผืนนะคะ ชอบผืนไหนลายไหนก็แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้ค่ะ คุ้มมากค่ะ ราคาก็จะเป็น2เมตรครึ่งนะคะ ผ้า2เมตรกว่าค่ะ เป็นผ้าสิ้นที่สวยงามมากจ้ะ ผืนละ1,200 บาทจ้ะ ต่อนะคะ ต่อ ลายจะไม่ค่อยเยอะค่ะ มีลายดอกเกตมณี3ผืน ลายดอกเกตมณี3ผืนนะคะ แล้วก็มีลายหมีโบราณลายใบโพธิ์เนี่ยผืนใหญ่ๆเนี่ย2ผืนนะคะ800 บาทค่ะ จากราคาป้าย1,200 บาทนะคะ งานสีตะกอลายลูกแก้วค่ะ สวยงามมากเลย อยากให้ได้ไว้ค่ะ อยากให้ได้ไว้นะคะ ผ้าสิ้นตีนแดงค่ะ ผ้านี้เมตร2เมตรกว่านะคะ ดูวาของน้องเผือกได้นะคะ2เมตรกว่าอยู่แล้วค่ะ เป็นผ้าของชาวบ้านค่ะ ผ้าของชาวบ้านนะคะ ซึ่งมันจะกว้างค่ะ เนื้อแน่นค่ะ ผ้าทอจากชาวบ้านนะคะ เนื้อแน่นมากเลย น้องเผือกอยากให้ได้ไว้ค่ะ สวยสวยค่ะ ผ้าสิ้นตีนแดงค่ะ สวยงามมากเลย อยากให้คุณแม่ๆได้ไว้นะคะ อยากให้คุณแม่ๆได้ไว้ค่ะ 081 ค่ะ 3804338 นะคะ ชอบผืนไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้จ้า 800 บาทนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องเผือกก็กราบขอบคุณนะคะ FC สายบุญของคุณแม่สวยนะคะ ที่อุดหนุนคุณแม่สวยนะคะ มาตลอดขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ